สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์เนาะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจค่ะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นนะคะกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่บวกๆ มีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินจิตใจของเรานะคะ แล้วก็วันนี้มากับ ฟ้าฝนอึมครึมนะคะ มากๆเลยทีเดียวนะคะ บางที่อาจฝนอาจจะตกนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่า เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมานะคะ เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมากับสามน้องหูกระต่ายทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนนี้เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่าเมื่อไหร่เขาจะติดต่อมานะคะ โอ้ สามเหรียญ เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมานะคะ ไพ่ออกมาแล้วนะคะ เป็นพลังงานของคนกองที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมาอย่างรวดเร็วมากๆเลย สามเหรียญ คิดว่าไม่นานนะคะ ไม่นาน เดี๋ยวนะ แปดถ้วย เพราะว่ามันใกล้แล้วอะค่ะ แปดถ้วย สามเหรียญ แปดถ้วย เขาคิดถึงคุณ แล้วก็เด็กถือดาบ เขาอยากพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆเลยนะคะ ขออีกสองใบค่ะ Queen of Cups เขาชอบคุณมาก อือหือ ไพ่ออกมาสามใบเลยนะคะ สองใบเลยเนาะ ก็เป็นหกใบนะคะ มาอย่างรวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ เขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่ สามเหรียญ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ มีความจริงจังในเรื่องของการวางแผนในชีวิตนะคะ แผนที่หนึ่ง แผนที่สอง มองการไกล นิ่งเงียบ มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีเหตุผล เป็นคนหนักแน่นมั่นคง มุ่งมั่นและจริงจังนะคะ เก่งขยันมากๆเลยนะ อาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา หรือว่าระดับผู้นำก็ได้ แปดถ้วย คุณหรือเขา ใครคนหนึ่งอาจจะเดินจากกันมานะคะ ด้วยความไม่เข้าใจ ด้วยความมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า แต่เขายังคงคิดถึงคุณมากๆ เพราะมีความคิดถึงอยู่ตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนมันกำลังจะไปได้ด้วยดี แปดถ้วยนะคะ แต่มันมีสองถ้วยที่หายไป หรือว่าความไม่เข้าใจ หรือว่าอะไรกันก็แล้วแต่ทำให้รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เดินออกมา หรือว่านิ่งกันไปเนาะ หนึ่งดาบนะคะ เขาคิดจะส่งข้อความติดต่อสื่อสารหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ เป็นหนังสือ เป็นสมุดที่กองอยู่ตรงนี้ ที่วางอยู่ตรงนี้ มันมีความรู้สึกของ การเขียนจดหมาย อยากจะเขียนจดหมาย อยากที่จะพูดคุยนะคะ ติดต่อสื่อสาร เคลียร์กับคุณให้ชัดเจนนะคะ เข้ามาคุยกับให้กับคุณให้ชัดเจนอย่างกระจ่างมีความตรงไปตรงมาเลยทีเดียว เพราะว่าตัวตนของคุณเป็นธาตุน้ำราชินีถ้วย เขาชอบคุณมาก ด้วยความที่ว่าชอบคุณมาก แล้วอยากที่จะโรแมนติกกับคุณ อยากที่จะมีความสัมพันธ์ความรู้สึกดีๆ อยากเข้ามาชัดเจนในเรื่องราวของความสัมพันธ์ คุณเป็นคนน่ารักอบอุ่นจิตใจดีนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ อบอ้อมอารีนะคะ เป็นที่รักของคนทั่วไป เป็นคนที่นิ่งและมีความเป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจผู้อกผู้อื่นได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี sense sense ที่ดีด้วย และเป็นคนคิดมากคิดเยอะเหมือนกัน บางครั้งลังเลเหมือนกัน sensitive นะคะ แต่ถ้าเทจบตัดจบได้เช่นกัน คุณอาจจะเดินจากเขามาก็ได้นะคะ และเขาชอบคุณมากทีเดียวนะคะ ราชินีถ้วยเนาะ ด้วยความที่ว่าอยู่กับคุณแล้วมีความสุข อยู่กับคุณแล้วเป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆนะคะ ใจเย็นนิ่ง แล้วก็อยากโรแมนติกกับคุณมากๆเลยนะคะ และอัศวินเหรียญเขายังคงจดจ่อมุ่งมั่นอยู่ที่คุณนะคะ ยังคงส่องคุณ ยังคงมองเห็นคุณ ยังคงต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เด็ก อ่า เด็กถือไม้เท้า นะคะ ไม่ว่าอะไรรู้สึกว่ามีอะไรรอบกายที่จะทำให้เขารู้สึกเป็นอะไรที่ ยั่วยวนหรือว่ามาทำให้เขา <coughs> ไม่มีอะไรทำให้เขาเสียสมาธิได้เลยนะคะ เหมือนกับว่าเป็นการจดจ่อเลยทีเดียว ตั้งมั่นที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเป็น passion ล้วนๆเลย คือฉันตั้งใจ ฉันต้องการที่จะเข้ามาพูดคุยการชัดเจนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานที่รวดเร็วมากๆเลยนะคะ มันเป็นความหนักแน่นความมั่นคงแปลกๆที่มีความรู้สึกว่าฉันต้องการทำสิ่งนั้นให้ได้ การรอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดี การเข้ามาชัดเจนเข้ามาพูดคุยกัน เขาอยากเข้ามาปรึกษาหารือกับคุณด้วยในเรื่องราวของการวางแผนแพลนในเรื่องของอนาคต หรือว่าคุณเคยคุยเรื่องของอ่าเคยคุยเรื่องอนาคตกับเขาคนนี้ไว้ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่ามันก็เลยรู้สึกว่ายังค้างคายังอยากที่จะไปต่อได้นะคะ ยังอยากที่จะไปต่ออยู่ เพราะฉะนั้น หนึ่งดาบคือการคุย การคุยการส่งข้อความการเคลียร์เข้ามาชัดเจนนะคะ กระจ่างภายในจิตใจทั้งสองฝ่าย เพราะเขายังคงชอบคุณมากและตั้งใจที่จะเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นพลังงานคือแบบไม่นานเลย แต่เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันนะคะ ว่าจะรู้สึกดั่งที่รู้สึกอยู่อยู่ตอนนี้หรือเปล่าว่า เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมานะคะ เลขสิบ เป็นความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวัง คะแนนเต็มสิบเลย เขาจะติดต่อมาหาคุณ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าพลังงานไม่เกินสามเดือนนะคะ ไม่เกินสามเดือนเลย เพราะว่าขึ้นสามเหรียญด้วยนะคะ แต่คะแนนเต็มสิบหมายถึงว่าความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นไปได้ และการพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดี หลังจากที่พูดคุย เพราะเป็น passion ของคนคนหนึ่งที่เขาชอบคุณและเฝ้ารอคอยรอคอยแต่คุณมากๆเลย จริงจัง คิดถึง และยังคงต้องการเข้ามาคุยและชัดเจน อย่างน้อยขอให้ได้คุยก่อน แล้วก็เรื่องราวความสัมพันธ์ คุณจะโอเคหรือไม่โอเค ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ เพราะเขาจดจ่อมุ่งมั่นมาอยู่ที่คุณมากๆ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปทางที่ดีแบบมั่นคง อัศวินเหรียญก็คือนิ่งๆ แต่มีความมั่นคงอยู่แล้ว นิ่งๆ แล้วก็จดจ่อกับคุณด้วย เด็กถือไม้เท้าคือ passion ล้วนๆ ภายในจิตใจความต้องการนะคะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะ อยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ และมองอนาคตระหว่างคุณกับเขา เพราะฉะนั้นพลังงานเต็มสิบค่ะทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนได้คุยนะคะ อะไรที่มันเอ่อเป็นความไม่เข้าใจหรือว่าปัญหาปล่อยให้มันไปก่อน ปล่อยมันไปก่อนค่ะ ความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องของเวลานะคะ ภายใน สาม เดือนขอให้เขาติดต่อมาหาคุณเพื่อเคลียร์ energy พลังงานเก่าๆออกไป ไปต่อได้หรือไม่ได้ move on นะคะ และคุณจะตัดสินใจเองว่าคุณจะคุยแล้วคุณจะไปต่อได้หรือไม่ได้ แต่พลังงานเป็นทางเป็นทางที่ดีมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างการตัดสินใจของคุณเป็นสิ่งที่อันดับหนึ่งและดียอดเยี่ยมมากๆ แน่นอนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องดีกว่าดีกว่าอยู่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนเจอนะคะ แต่ความสุขความสุขสมหวังนะคะ และ topic ของเราวันนี้เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมานะคะ ทุกคนพลังงานแห่งไพ่กองที่หนึ่งเป็นไปตามนี้ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้เคลียร์ได้อะไรที่มันกระจ่างอะไรที่มันค้างคาอยู่ในใจเร็วๆนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าอยากให้เร็วๆยังไงขอให้สามวันนี้เลยนะคะ ที่ได้ติดต่อกันเนาะแต่พลังงานก็คือมันประมาณนะคะสามเดือนนี้ละกันนะคะขึ้นเป็นสามเหรียญสามเดือนสามวันแต่ยังไงขอให้เขาติดต่อมาเร็วๆพูดคุยกับคุณนะ ใครที่ต้องการที่จะเคลียร์และชัดเจนอะไรที่มันจะไม่คาราคาซังนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วยฝนตกนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่สองนะคะกับ topic ของเราวันนี้นะคะ เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมานะคะสำหรับใครที่รอคอยการติดต่อมานะคะ จากใครบางคนเนาะเดี๋ยวเรามาดูซิขอพลังงานสื่อสารถึงถึงคนกองที่สองนะคะ เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมาของคนกองที่สองเมื่อไหร่เขาจะติดต่อมาโอ้ยสี่ไม้เท้าไม่นานเกินรอนะคะ คือความรู้สึกมันแบบว่าสุกงอมแล้วว่าฉันต้องการแต่งงานกับคุณเหลือเกิน ฉันจะสร้างความสัมพันธ์กับคุณได้ยังไง ฉันอยากให้คุณมาอยู่ในชีวิตของฉัน เราจะเคียงข้างเคียงคู่จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตได้อย่างไรนะคะ คิดกับคุณไปถึงอนาคตมโนไปไกลแสนไกลมากๆเลยทีเดียว มโนละมุนหวานนะคะ อยู่คนเดียวภายในจิตใจ สี่ไม้เท้า อยากที่จะแต่งงานกับคุณนะ ว้าวเด็กถือเหรียญเขารอคอยโอกาสอยู่นะ มั่นคงค่ะ นิ่งๆ แต่มีความมั่นคงมากๆเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาแพลนเรื่องของการแต่งงานคุยกันไว้หรือเปล่า หรือเขาคนนี้มีความคิดมากเหมือนกันค่ะนะ โอ้ ออกมาแล้ว ออกมาเองแบบรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยนะคะ สองเหรียญคือความแตกต่างความไม่เข้าใจการปรับความความความเข้าใจขออภัยค่ะ การปรับความเข้าใจ balance ซึ่งกันและกันนะคะ สี่ไม้เท้าเขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากสร้างความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากมีความรักความโรแมนติกกับคุณ เด็กถือเหรียญคือโอกาสเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะเข้ามาถึงนะคะ สองดาบการตัดสินใจจะจะพูดดีไหมนะนะคะ สองดาบ จะพูดดีไหมนะ จะขอเธอแต่งงานดีไหม หรือว่าจะ จะ จะทำยังไงดีให้เราสองคนได้ balance และปรับความเข้าใจได้ หรือว่าจะให้ชีวิตคู่ของเราค่ะ สอง สอง สองเหรียญแล้วก็สี่ไม้เท้า ให้ชีวิตคู่หรือความสัมพันธ์ของเราเดินหน้า เอ่อ ไปสู่ความสัมพันธ์แบบการแต่งงานสร้างครอบครัวได้ ห้าเหรียญคือการรอคอย เฝ้ามองดูคุณ เฝ้าส่องดูคุณ เฝ้าคิดถึง เมื่อไหร่จะได้ถึงวันนั้น เมื่อไหร่ที่จะได้ขอคุณแต่งงาน เมื่อไหร่ที่เราจะได้แต่งงานกัน เมื่อไหร่ที่เราจะได้สานความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันไม่ว่าในเรื่องของอายุทางไกล ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา แต่มีความลึกซึ้ง มีความรู้สึกแรงดึงดูดถึงคุณและ เขามีความรู้สึกดึงดูดถึงคุณ เพราะฉะนั้น เขาอยากที่จะเข้ามาปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกับคุณนะคะ อาจจะมีอะไรรู้สึกนิ่งๆเงียบๆกัน หรืออะไรที่มันรู้สึกว่า มันยังคงไปต่อได้นะคะ พลังงาน เจ็ดเหรียญคือการเก็บเกี่ยว ผลการรอคอยอะไรที่มันกระจ่างนะคะ เดินหน้าต่อไปสู่ความชัดเจน ความกระจ่างความเข้าใจเกิดขึ้น แปดไม้เท้าเป็นพลังงานของความรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับ เมสเสจ นะคะ จากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเวลาที่คุณยุ่งไม่คุณที่คุณไม่ได้สนใจอะไรในในตัวตนของเขา คุณอยู่กับความสุขของตัวเอง เพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องที่ดีเกิดขึ้นมากๆเลยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคนกองที่สองเป็นพลังงานของ การที่ นิ่งๆแต่มีความมั่นคงมากๆเลยอะค่ะ เหมือนกับว่า ความสัมพันธ์มันจะไปต่อในเรื่องของการแต่งงานได้ แต่มันต้องใช้เวลาจริงๆ แต่มันมีความรวดเร็วอยู่ตรงนี้เข้ามา เพราะเป็นความรู้สึกของเราไม่รู้ว่าสิ่งสิ่งนี้การแต่งงานจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไง เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดขึ้นความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะไปแบบรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ในความรู้สึก เพราะฉะนั้นเขาเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณอยู่ แน่นอนมันมีความคิดมาก ความคิดเยอะ ความประหม่าอยู่ตรงนี้นะคะ การนิ่งเพื่อการตัดสินใจอะไรที่มันชัดเจนอยู่ตรงนี้ เพราะว่าการแต่งงานเป็นเรื่องของความ ความรักและเป็นการแต่งงาน การแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นที่จะทำอะไรจะคิดจะตัดสินใจ ต้องใช้เวลานะคะ ต้องใช้เวลาต้องดูจริงๆ คุณกับเขามีอะไรอาจจะยังรู้สึกว่าไม่เคลียร์กันก็ได้ มีอะไรที่ไม่เข้าใจกันแน่นอน เพราะมีความรู้สึกของการคิดมากคิดเยอะกันอยู่ตรงนี้ มีการนิ่งๆถอยๆกันอยู่ตรงนี้นะคะ และแปดไม้เท้าคืออะไรที่มันกระจ่าง คุณอาจจะรอคอยการพูดคุยกระจ่างจากใครบางคนจากเขาคนนี้ที่เขาก็รอคอยนะคะ พูดคุยกับคุณเช่นกัน เหมือนเป็นความรู้สึกดีฟที่อยู่ในใจที่มีความผูกพัน และอยากที่จะได้กลับเข้ามา สานความสัมพันธ์แล้วก็รอคอยโอกาส นะคะ เด็กถือเหรียญเป็นการรอคอยโอกาสที่จะเข้ามาถึงในมือสักที อยากที่จะได้รับโอกาสจากคุณนั่นเอง เมื่อไหร่คุณจะหยิบยื่นโอกาสนั้นให้เขานะคะ เพราะฉะนั้นเป็นความรู้สึกของ มันจะ เป็นไปในทางที่ดีมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนกองที่สองนะคะ ว่าจะ เป็นอย่างไร แล้วก็เมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้น มีความสุขของการรอคอยแบบมีความหวังอยู่ตรงนี้มากๆนะคะ ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นอย่างไร แต่เขารู้สึกว่ามีความหวังอย่างตั้งอกตั้งใจมากๆนะคะ เฝ้ามองเฝ้าส่องและเฝ้าดูอยู่ทุกวันนะคะ เหมือนกับว่าคิดถึงคุณอยู่ทุกวัน คิดถึง การที่จะได้เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าความกระจ่างจากคุณ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋าค่ะว่าได้เลขอะไรนะคะ มันจะเป็นไปในความรู้สึกดั่งที่ รู้สึกหรือเปล่า ขึ้นมาเป็นสองเหรียญนะคะ สอง สองเหรียญแล้วก็ห้าเหรียญ สาม เลขสาม เพราะฉะนั้นในความรู้สึกนะคะ เอ่อ เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมานะคะ พลังงานรู้สึก เร็วๆนี้แหละไม่เกินสามเดือนนะคะ ทุกคน เพราะว่าขึ้นเป็นเลขสาม การรอคอยและการได้พูดคุยนะคะ อาจจะอยู่ภายในสองเดือนด้วยนะคะ หนึ่งเดือนหรือสองเดือน แต่ไม่เกินสามเดือน เพราะฉะนั้น อะไรที่รู้สึกว่า ต้องรอต้องใช้เวลามันก็จะ ไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลานะคะ เป็นเรื่องของเวลา แล้วก็ความรักก็เป็นเรื่องของเวลา เราไม่สามารถไป control มันได้ บังคับเราได้นะคะ เรายังบังคับ เรายังต้องบังคับตัวเราเองเลย บางครั้งเราก็บังคับตัวเราเองไม่ได้ใช่ไหมคะ ยังต้องแบบอยากจะทำนู่นทำนี่ อ้อยขี้เกียจจังเลยนะคะ ก็ปล่อยตัวเอง เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันนะคะ คนอื่นหรือว่าความรักเราไม่สามารถ control ได้ เพราะฉะนั้นปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลานะคะ พลังงานเป็นอะไรที่รวดเร็วนะคะ ขอให้ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะคะ เขาติดต่อมาหาคุณนะคะ ยังไงก็ขอให้เร็วกว่านั้นได้ยิ่งดีนะคะ คนกองที่สองจะได้เคลียร์กัน แล้วก็จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ อะไรไม่ดีก็ตัดทิ้งไปเนาะ ใครที่รอคอยการเคลียร์กันที่จะได้ พูดคุยนะคะ ก็ขอให้อยู่พลังงานภายในอย่างที่บอกไปเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ละนะคะ ก็ move on เพราะคุณจะได้เจอคนที่ดีกว่าอย่างแน่นอนนะคะ ความสุขความโรแมนติกกำลังจะเริ่มขึ้น ขอให้เป็นเป็น เอ่อ เป็นไปในเรื่องของเวลานะคะ คนกองที่สองนะ ขอให้เป็นสามวันได้ยิ่งดีเลยนะคะ ที่จะติดต่อมาเร็วๆนี้ ก็ยังไงขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ ถ้าอย่างเร็วสุดก็ภายในเดือนนี้เลยนะคะ ยังไงก็ให้ไม่เกินสามเดือนนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เนาะ กับ topic ของเราเมื่อไหร่เขาจะติดต่อมานะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ <laughs> อย่าพึ่งนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ มากับสายฝนนะคะ เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมา เดี๋ยวมาดูซิว่าใครรอคอยการติดต่อมาของเขาคนนั้นอยู่นะคะ เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมาคะของคนกองที่สาม ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สามค่ะ เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมาออกมาแล้วนะคะ หกไม้เท้า ว้าว คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ เขาจะมาแบบองอาจเลยนะคะ การได้รับชัยชนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีอีโก้นะคะ มีการแบบ มีความเป็นผู้นำนะคะ มี passion เป็นธาตุไฟ จะทำอะไรต้องแบบว่า ไม่ให้น้อยหน้า ไม่ให้เสียหน้าอะไรประมาณนั้นนะคะ เขายังรอคอย passion มั่นคงกับคุณมากๆเลยนะคะ และเขาจดจ่ออยู่ที่คุณด้วย คิดถึงจังเลยนะคะ ดูสิ คนแดนไกลนะคะ The Fool นะคะ passion ธาตุไฟ เขารอคอยการออกเดินทางมาพบเจอกับคุณมากๆเลยนะคะ เหมือนกับเขาว่า เขามีความสุขในตัวตนของเขามากตอนนี้ เพราะเขามี passion ของการจดจ่อและการเฝ้าคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลย เป็นความรู้สึกคิดถึงความโหยหา ความต้องการอยากที่จะกลับเข้ามาใช้ เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดี เป็น passion ของความตั้งอกตั้งใจยังไงฉันก็ต้องการนะ จะทำให้ได้นะนะคะ เด็กอัศวินเหรียญคือนิ่งๆ แต่ฉันคิดถึงคุณมากๆอยู่ตรงนี้นะคะ นิ่งมีความคิดถึงมีความโหยหา การส่องการมองความคิดถึงมโนเรื่องราวต่างๆนะคะ มากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณกับเขาไปด้วยกัน หรือว่าการดูรูปนะคะ ของคุณนะคะ เขาคนนี้รอคอยการเดินทางมาหาคุณแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นคนโสดอยู่ตอนนี้ โสดและ happy ดูดีมีเสน่ห์มากๆ สามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ชอบเดินทาง รักธรรมชาติ รักสัตว์ ไลฟ์สไตล์ เป็นคนที่อิสระ แล้วก็มีความสุขในตัวตนของตัวเองนะคะ และเป็นคนที่จะทำอะไรต้องเข้ามาแบบ ให้ดูดีนะคะ ดูดีดูไม่ ไม่เสียหน้าเสียเกียรติอะไรแบบนี้เนาะ อาจจะเป็นคนที่เป็นแม่ทัพเป็นเจ้าทัพที่แบบว่ามีความเป็นผู้นำ มี passion ภายในจิตใจของตัวเองสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กถือไม้เท้าการพัฒนาความสัมพันธ์อยากที่จะเข้ามาใช้ เอ่อ ได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์กับคุณด้วย เพราะเขายังจดจ่ออยู่ที่คุณ แม้ว่าสิ่งรอบตัวภายในปัจจัยรอบตัวจะมีอะไรที่รู้สึกว่า เข้ามาทำให้สะกิดใจหรือว่ายั่วยวนนะคะ ปีศาจเห็นไหมคะ ยั่วยวน เอาเงินมาล่อ เอาเงินที่เยอะกว่ามาล่อ แต่เขาก็ยังมองเหรียญเหรียญนี้ที่เป็นเหรียญเดียวนะคะ และเป็นเหรียญที่ใหญ่กว่าด้วยอยู่ในมือ จ้องมอง มั่นคง จดจ่อ อยู่ทุกวันเดินทางพบเจอกับคุณ สิบดาบมันยังไม่จบ รอคอยนะคะ เป็นการรอคอยแบบว่า รอคอยอย่างทุกวัน นะคะ อ่านหนังสือรอ นั่งรออยู่ทุกวันเพื่อเริ่มต้นใหม่ เพราะความคิดถึงคุณ อยากพูดคุย อยากติดต่อมาหาคุณมากๆเลย มันเป็นความคิดที่วนเวียนอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคิดปุ๊บ มันจะต้องมีความรู้สึกของ ฉันจะทำให้ได้นะคะ เมื่อไหร่ฉันจะ ได้โอกาสนะคะ ติดต่อมาหาสักที ได้เดินทางมาพบเจอกับคุณสักทีนะคะ มาอย่างผู้ยิ่งใหญ่นะคะ หกไม้เท้า มาอย่างคนที่ได้รับชัยชนะ คือมาแล้วจะต้องแบบว่าได้รับชัยชนะจากหัวใจของคุณ ให้คุณได้ say yes อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน คนกองที่สาม เป็นพลังงานการเริ่มต้นใหม่แบบสวยงาม การเข้ามาแบบทำให้คุณมีความสุข อยากทำให้คุณมีความสุข มีช่วงเวลาที่ดีๆนะคะ ถึงแม้คุณจะปฏิเสธหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ ขอให้ได้เข้ามาแล้วทำให้คุณมีความสุข ได้เข้ามาพูดคุยกัน นัดเจอกัน แล้วทำให้คุณกับเขามีความสุขลึกถึง ระลึกถึงความหลังความสุขโรแมนติกนั้นอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าสิบดาบ ถ้าคุณจะจบไปแล้วยังไงก็ตามนะคะ เขาก็ต้อง ถ้าไม่ ถ้าคุณไม่โอเค เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานที่แบบว่าสวยงามและมีความสุข เหมือนกับเป็นการเฝ้ารอการติดต่อมาแล้วการเดินทางมาหาแบบมีความสุขมากๆอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันว่าได้เลขอะไรนะคะ เลข เก้านะคะทุกคน อันนี้เป็นเลขหกเลขเก้า ขอให้เป็นภายใน เก้าวัน สิบวันนี้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเป็น สิบดาบเนาะ แล้วก็เก้าดาบนะ แล้วก็เป็น The Fool เป็นความคิดถึง เป็นหกไม้เท้านะคะ คือเป็นพลังงานที่ ติดต่อมาเร็วๆนี้เลยนะคะ ไม่เกินภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ก็ ภายในเก้าวันนี้หรือภายในหนึ่งเดือนนะคะ อย่างช้าก็ประมาณนี้นะคะ เขา เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมานะคะ กับ topic ของเรา กับพลังงานคนกองที่สามนะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆ ขอให้ทุกคนที่ต้องการรอคอยใครคนนี้ ให้เขาติดต่อมาเพื่อที่จะพูดคุยในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะเคลียร์แล้วก็เริ่มต้นใหม่ไปทางที่ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นความคิดถึงล้วนๆที่เขาอยากจะติดต่อมาหาคุณ คิดถึงมากๆ มีคุณอยู่ในหัวใจ The Infinity ตัดคุณไม่ขาดนะคะ ยังคิดและคิดถึงยังก็รักอยู่ตรงนี้ อยากที่จะกลับเดินทางเข้ามาพบเจอกับคุณแน่ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เขาติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ดัง สิบวัน เก้าวัน สิบวันนะคะ อย่างที่พลังงานออกมาเนาะ ยังไงก็ ขอให้เจอกันเร็วๆ คุยกันเร็วๆ แล้วก็จะได้ตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่ออะไรยังไง ให้เคลียร์ให้เข้าใจนะคะ ใครที่รอคอยการติดต่อนะคะ อย่างน้อยก็ไม่เกินนะคะ สามเดือนนะคะ อย่าง อย่างกลางๆก็หนึ่งเดือนนะคะ สองเดือนเนาะ ประมาณนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับการติดตามรับชมนะคะทุกคน ขอให้ทุกคน เจอกับสิ่งที่ดี ได้เคลียร์เร็วๆ ภายใน เก้าวัน สิบ วันนี้นะคะ ดังพลังงานบอก แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ